เดี๋ยวมาดูคันนี้ตั้งลูกรอกใหม่นะครับท่านผู้ชม ลูกรอกเดิม ตัวนี้มันห่าง นะครับ ตัวนี้มันห่างแล้วก็เลยขยับใหม่แล้วก็ดามใหม่ด้วยนะครับ มันมีรอยร้าวนะครับ ก็ขยับ ตัวข้างในมันจะกินตรงนี้นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมใส่เป็น5มันมี5ร่อง ผมจะขยับมันออกมา ตัวนี้มันขยับได้นะครับ มันขยับมาให้ชิด ลูกปืนฝั่งนี้ได้นะครับ เราก็จะขยับมันออกมา มันก็จะได้ สายพานที่ขยับ5ร่องมันแล้วตรงนี้จะว่างนะครับ เวลา service ขันน็อตก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ตั้งใหม่นะท่านผู้ชม ลูกรอกนี้ตั้งใหม่หมดเลย ตัวนี้ก็บิดเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าตอนปีกายปีก่อนที่เรา ประกอบกันเรารีบนะครับ ก็ไม่ได้ดูให้ดี มันก็วิ่งวิ่งแล้วมันก็ทำให้สายพานเป๋อย่างเงี้ยครับ ดูตรงนี้จะรู้นะครับ เวลาสายพานมันเป๋มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ครับ มันจะพาวิ่งออกด้านข้างนะครับ มันจะวิ่งออกด้านข้าง ก็ตั้งใหม่ รอแค่ไล่เชื่อมให้มันเต็ม ตั้งตัวล่างได้ ตัวบนก็ต้องดัดใหม่เองนะครับ ตัวบนก็นี่ครับ มันไปอย่างนี้นะครับ ก็ น่าจะได้อยู่ ตัวนี้ก็ต้องเดี๋ยวไฟลนดัดใหม่นะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ทำแค่ลูกรอกเนี่ย ก็จะมีเพิ่มเนี่ยมาเพิ่มจะเพิ่มอีก2ตัวนะครับ เดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จเนาะตอนเพิ่มเนาะ คอยดูตอนเสร็จเราก็จะตั้งขามาตรงนี้ แล้วก็เพิ่มลูกรอกอีก2ตัว ก็คือสายพานตัวยาวนี้จะเป็น4ตัวนะครับ โอ้ลูกรอกนี้ก็600-700นะครับ ซื้อใหม่นะ600-700นะครับ ซื้อ เนี่ยต้องซื้อเพิ่มปีนี้ต้องซื้อเพิ่มอีก2ลูกนะครับ คือ มันหล่นหายด้วยลูกหนึ่ง ปีที่แล้วนะ ถ้ามันไม่หล่นหายก็น่าจะได้ซื้ออีกลูกหนึ่งนี่มัน หล่นหายนะครับ ก็เลยต้องซื้อใหม่อีก2ลูกก็1,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ก็คือ วันนี้ก็คือตั้งลูกรอกนะครับ ตั้งลูกรอกใหม่เพิ่มลูกรอกนะครับ ให้มันกด ที่แรกใช้กด2ตัว ไม่ไหวครับ ฝั่งนี้ดิ้นนะครับ ตัวที่มันยาวนี่มันดิ้น ก็จะ กดอีก2ให้มันไม่ดิ้นนะ วันนี้ได้หลายงานอยู่นะวันนี้ก็ทีนี้นี่ครับน็อตท่อไอเสีย ที่อยู่ในโครงหลังของเทอร์โบที่มันขาดนะครับ ก็ออกได้แล้วนะครับ ออกได้แล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วใส่เข้าไปแล้วก็ จะทำเหล็กรัดท่อครับ จะรัดตรงนี้ไม่ให้มันดิ้นเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่มันดิ้นแล้วมันทำให้น็อตขาดนะครับ ก็จะรัดเลยนะครับ รัดได้อยู่ รัดไว้ ถ้าไม่รัดนี่ขาดอีกครับ เหมือนเดิมเพราะว่ารถเวลามันวิ่งแล้วมันสั่นสะเทือนนะครับ คันนี้ก็น่าจะจบแค่ตัวนี้ก่อนวันนี้นะ วันนี้ จบแค่ท่อนี้แหละ ส่วนคันนี้ก็ได้ทำลูกรอกเสร็จก็ คือรอทำสีนะครับ คันนี้ทำลูกรอกเสร็จก็รอทำสีแล้วนะครับ เดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จครับท่านผู้ชม ว่า ไอ้สองตัวข้างหน้าไอ้สองตัวฝั่งนั้นผมจะตั้งยังไง ก็เราใช้เหล็กแบบที่เรามีตาม ทั่วไปนะครับไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้เหล็ก แบนหนาอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นเหล็กรางน้ำตั้งเอานะครับ เอาตามที่เรามีนะครับ เดี๋ยวดูตอนจบเลยครับเดี๋ยวตอนเสร็จ นี่เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับนี่ดูข้างหลังตัวนี้ตัวเดิมตั้งใหม่ ตัวนี้ใส่ใหม่ครับ ใส่ใหม่ใส่เพิ่มนะครับให้มันเป็น ไอตัวสายพานที่มาหาเพลาลอยนี่นะครับ ใส่4ลูกนะครับทีแรกใส่2ลูกแล้วตรงนี้มันห่างนะครับแล้วมันดิ้นนะครับ ก็เลยใส่เป็น4ลูกเลยครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดู ด้านหลัง ก็ตรงแล้วนะครับทีแรก ลูกนี้วิ่งไปนี่นะครับลูกล่างวิ่งไปนี่คือ มันไม่ตรงเลยนะครับ นี่ครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับลูกรอก นะครับขาตั้งลูกรอกนะครับรอทำสีนะครับนี่ รอทำสี ตัวนั้น แข็งแรงนะครับเนี่ยถึงจะเป็นเช็คถึงจะเป็น เหล็กรางน้ำแต่ก็ โอเคครับแน่นหนาถาวร นะครับ โอ้ข้างในแกไม่ได้เชื่อม เดี๋ยวต้องให้ข้างในเชื่อมข้างในหน่อยนะครับ แต่แค่นี้ก็น่าจะอยู่ แต่เดี๋ยวต้องย้ำอีกสักหน่อยเลย เมื่อวานทำฝนลิ้นปล่อยๆนะครับ ตอนค่ำนะครับตอนเย็นนะครับฝนลิ้นปล่อยๆก็เลย เอาแบบ พอได้ขยับก่อนนะครับ นี่นะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ มือใหม่นะครับ